เลิศเลิศไง
ย้ายมานี่ดีกว่าพี่นู่นโรงเรียนดอยพี่
เออพี่ย้ายมาเหอะโรงเรียนเฮี้ยสุสุนันพ่อแม่ตายแม่มึงก็กำลังจะตายไอ้ควาย
จริงจริงพี่
เนี่ย
เอาเพื่อนมานอนตายขับรถหนีกันหมด
ย้ายกลับมาเถอะย้ายกลับมาเถอะ
พ่อมึงตาย
ไม่ก้าวร้าวช้า ฮะ ก็มึงพูดมากอะทำไมเป็นคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกว่ายัดแม่ต้องโดนตีกูรูปหน้าและไอ้เหี้ยแจ้งไปเล่นพ้องเขาเล่นตากูเล่นบ้างเก็บปากกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องไปโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตกพวกคุยอะไรอะของพี่กู6 ล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหมบาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอ้สัส
เสียงอะไรมันเจ้ามันเจียว นึกว่าแท้คงคิดว่าเฟี้ยว คิดว่าเหนียวคงคิดว่าเคี้ยวอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวมึงก็เลี้ยว เป็นเด็กแรปแต่ไม่ใช่นักเลงร้องอะไรก็ไม่ดังสักเพลง ตอนไม่เมาพูดจาชัดเจนถ้าคุณไม่ชอบผมก็เชิญคนละเลนค่ามนุษย์แล้วแต่ใครกำหนดไรประโยชน์มึงก็ควรจะหลบ อีกไม่นานเราก็กลายเป็นศพพวกมึงไม่ต้องแอคเดี๋ยวก็ตายกันหมด อยู่ไม่ยากถ้ายังทำประโยชน์ครบ32ถือว่าฟ้ามาโปรด พอรับไหวถือว่าฟ้าจะโหดแล้วพอถึงวันตายหวังว่าฟ้าจะโอบชีวิตมันไม่ง่ายไม่กล้วยโลกหน้าอยู่ถ้ามีคนละช่วย ไม่ได้พูดเอาเท่ซะด้วยเราก็คนเหมือนกันแค่อยู่คนละห้วยเฮียก็หากาแฟสักถ้วย รู้จักปล่อยและวางซะด้วย เจอคนเฮียได้แต่ขอให้รวยและสะบดในใจไม่เป็นไรว่าคุย
แม่แรปไปดีทำไมต้อง